สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง TRgaming เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเพิ่มราคาออเดอร์นะครับผม การเพิ่มราคาออเดอร์เนี่ย ผมคิดว่ามันสำคัญมากนะ สำหรับกำไรที่เราจะได้เนี่ย ก็มันจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ที่ผมเห็นว่ามันจะทำให้ราคาอาหารของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มันจะมีห้อง ห้องโถงการแสดงนะครับผม ห้องโถงการแสดงเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากให้ราคาอาหารเพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องมาอัพนักแสดงนะครับผม นักแสดงตรงนี้ครับ นี่ นักแสดงสามคนเนี่ย สี่คนเนี่ย เพราะว่าหนึ่งดาวเนี่ยเราจะได้ค่าตอบแทนในการแสดงเนี่ย ค่าอาหารเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองดาว สามดาว สี่ดาว ห้าดาวเนี่ย มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะมีโอกาสที่จะเรา เราได้ผลตอบแทน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ผมมีหนึ่งดาวใช่ไหม ผมมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มค่าตอบแทนอาหาร ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือมีโอกาสแค่แปด แต่ถ้าเราอัพไปเยอะๆ เยอะๆ เนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่จะได้ส่วนนี้ ผมคิดว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเราอยาก อยากได้ อ่า ออเดอร์เยอะๆ ในโถงการแสดงเราก็ต้องอัพ อ่า พวกนักแสดงนะครับ ก็คือเหมือนกัน เหมือนกันหมดเลยครับผม เนี่ย เหมือนกันหมดเลย ถ้าเราอัพ อัพไป อ่า นี่ผมอัพหนึ่งดาว นี่ ก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า สองดาว ค่าตอบแทนก็จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ สามดาว ค่าตอบแทนก็จะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้สมุดผมหมดแล้วนะ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะ อ่า เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็คืออัตราค่าอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าถ้าเราแบบได้ตรงนี้ด้วยเนี่ยมันจะเยอะมากเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับผมที่เราจะทำให้อาหารเราแพงขึ้นให้เราได้กำไรเยอะขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผม มันก็จะอยู่ในห้อง ห้องบุฟเฟ่ครับ อ่า ห้องบุฟเฟ่เนี่ย อันนี้ผมไม่มีลูกจ้าง ก็เลยต้องทำความสะอาดเอง อ่า ห้องบุฟเฟ่นะครับ ส่วนที่มันจะทำให้ราคาอาหารของเราแพงขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ฉากกั้น ผลตอบแทนเพิ่มขึ้น ถ้าสูงสุด ถ้าเราอัพจนถึงเลเวลหก มันก็จะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ฉากเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ พื้นเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ผนังเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ อ่า สอง สี่ หก แปด อันนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มีอีกไหม อ่า นี่ โต๊ะเครื่องปรุงเพิ่มอีก สอง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพตรงนี้หมดนะเพื่อนๆ เนี่ยเราจะได้มาฟรีๆเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เนี่ยครับ ตรงนี้คือทำให้ราคาอาหารของเราแพงขึ้น มันจะไม่เหมือนกับตรงนู้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่า อ้าวแล้วห้องโถงใหญ่ล่ะ มีไหม ห้องโถงใหญ่ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันจะ มันจะเพิ่มในส่วนที่เราออฟไลน์มากกว่า ก็คือเราออฟไลน์แล้วมันก็จะเพิ่ม นี่ ก็คือว่าสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะ ก็นักแสดง นักแสดงเราควรจะอัพ เพราะว่านักแสดงเพิ่มเยอะมาก เนี่ย กว่าจะถึงหกดาวก็ สิบห้าใช่ไหมเมื่อกี้ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง ผมคิดว่านะ ผมก็ไม่เคยอัพเต็ม แต่ว่าเยอะมาก มันจะเยอะตรงที่ว่าเรามีโอกาสเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่า นี่ครับเพื่อน นี่ อันนี้ก็ต้องเสิร์ฟเองนะผม มีแค่คนเดียว นี่ แล้วก็เงินตรงนี้นะ ผมอยากแนะนำเพื่อให้เพื่อนๆว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย กดคูณสองไปเลย นี่ผมจะสะสมไว้นะเพื่อนๆ แล้วกดคูณสองมันจะได้เยอะทีเดียว เงินที่ค้างอยู่ในแคชเชียร์เนี่ย อืม โอเคครับเพื่อนๆ งั้นคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ